ไปเที่ยวงานกาชาดกันดีกว่าครับทุกคนทุกคนเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งานกาชาดจังหวัดบุรีรัมย์งานกาชาดที่นี่ของกินของเล่นเยอะมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้กินได้เที่ยวได้เล่นอะไรกันบ้างมาดูกันเลยเดินเข้ามาแล้วก็เจอขนมฉีดตูดเลยครับทุกคนคือเห็นแล้วน่ากินมากเราก็เลือกแท่งที่ใหญ่ยาวที่สุดเลยนะครับทุกคนรสนี้เป็นรสผลไม้รวมจะบอกว่ากินไปอร่อยมากเลยครับทุกคนหวานๆเปรี้ยวๆมากเลยครับทุกคนอยากจะดูดสัก10แท่งเลยต่อมาแล้วก็จะมากินนี่เลยครับทุกคนไดฟูกุลูกเล็กๆน่ากินมากก็คือใหญ่มากแต่ซื้อ2ลูกนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมากินให้ดูจะบอกว่าน่ากินมากเลยครับทุกคนอันนี้มันเป็นสีรุ้งอ่ะคืออร่อยมากต่อมาแล้วก็จะมาปาลูกโป่งกันนะครับทุกคน1ดอก1ตัวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเราจะปาโดนหรือเปล่าเต้นจนกีขมิบเลยครับทุกคนมาดูกันดีกว่าอุ้ยทุกคนเราปาไม่โดนน่ะเศร้ามากต่อมาแล้วก็จะมากินนี่เลยครับทุกคนบราวนี่กรอบคือน่ากินมากละ10
งาน พอ อร่อย กล่อง ตื่น กล่อง
บาทเองนะครับทุกคนกินไปแล้วจะบอกว่าอร่อยมากเลยครับบราวนี่กรอบก็คืออร่อยกว่าไม่กรอบนะครับทุกคนบราวนี่กรอบตัวนี้อร่อยมากเลยครับต่อมาแล้วก็จะมากินนี่เลยครับทุกคนมะม่วงคือเห็นแล้วคือเปรี้ยวปากมากชิ้นก็คือใหญ่เท่าหน้าเลยนะครับทุกคนอันนี้เป็นน้ำพริกน้ำปลาหวานจะบอกว่ากินไปแล้วก็คืออร่อยซีซาดโดนใจมากอยากจะบอกว่ามะม่วง
ตอบ ฟิน
เวอร์นะครับทุกคนต่อมาแล้วก็จะมากินนี่เลยครับทุกคนลูกชิ้นชุบแป้งทอดไม้ละ3 บาทเองน่ากินมากใครเคยกินลูกชิ้นแบบนี้บ้างครับส่วนตัวภูเคยกินนะครับทุกคนภูว่ามันอร่อยมากถ้าได้กินตอนร้อนๆนะครับทุกคนแป้งมันจะกรอบมากเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูเลยครับโอ้ยทุกคน
ใคร ฟินเวอร์
<laughs> ต่อมานะครับทุกคนเราก็จะมากินนี่เลยครับทุกคนน้ำเจ้าหญิงนะครับทุกคนน้ำส้มใช่มันคือน้ำนางเอกจะบอกว่ากินไปแล้วก็คือรสชาติก็คือจืดอร่อยมากเลยครับทุกคนนี้รับบทเป็นตากล้องนะครับใครเจอทักได้เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปให้จะบอกว่าของกินของเล่นที่นี่ก็คือเยอะมากเลยนะครับต่อมาผู้ก็จะมาตักไข่ปลาพาโชคนะครับทุกคนจะบอกว่าของรางวัลที่นี่ก็คือเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปตักกันดีกว่าจะเอามอไซค์ขี่กลับบ้านให้ได้เลยพอจะตักนะครับทุกคนพี่เขาเก็บแล้วจะบอกว่าเขาปิดแล้วเสียใจมากดูสิครับทุกคนอดเล่นเลยต่อมาภูก็จะมาเล่นบิงโกนะครับทุกคนคือของรางวัลก็คือน่าเล่นมากเล่นไปทั้งหมด3รอบรอบละ40
ไม่ใช่ วัน ตอบ วันนี้ ตอบ เรา
บาทนะครับทุกคนจะบอกว่าไม่ได้เลยเศร้ามากชอบคลิปภูพากินพาเที่ยวแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ภูด้วยนะครับทุกคนฝากกดติดตาม
ใคร
YouTube อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok ด้วย